ฟังด่วนๆครับคุณผู้ชมล่าสุดกองทัพไทยยกระดับซัดเขมรให้หมอบอย่างเข้มข้นสูงมากยิ่งขึ้นนะครับต้องเท้าความกันแบบนี้ก่อนล่าสุดเนี่ยฝั่งกลาโหมเขมรออกอาการเหลี่ยมจัด ประกาศขอย้ายที่ประชุม จี บี ซี จากจันทบุรีเนี่ยไปกรุงกัวลาลัมเปอร์มาเลเซีย อ้างกลัวที่ไทยไม่ปลอดภัยตอนแรกหลายคนก็แอบหวั่น ต่อ อัปเดตนี้แต่ล่าสุดครับไทยไม่สนครับเพราะว่าก็สวนกลับทันทีว่ากองทัพยัน จะประชุม จี บี ซี ที่จันทบุรีไม่เปลี่ยน จะล่มหรือไม่อยู่ที่เขมรลั่นจะต้องไม่มีประเทศที่สามมาคุยนี่คือสิ่งที่กองทัพประกาศจุดยืนอย่างชัดเจนว่าครั้งนี้เขมรจะมางองแง มาเล่นแร่แปรธาตุไม่ได้อีกแล้วจะคุยอะไรก็คุยตรงๆคุยให้จบเพราะว่าท่าทีของเขมรตอนนี้ถ้าใครหลายคนจับตาดูดีๆเนี่ย ต้องบอกว่ายิ่งใกล้วันประชุมเท่าไหร่เนี่ย เขมรก็มีการเปิดหน้านะครับมีการยิงอาวุธหนักอย่าง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ปืนคกเข้ามาฝั่งไทย เหมือนครั้งที่ผ่านมาเลยซึ่งคราวนี้ครับไทยเรา จัดหนักโต้กลับแบบทันควันจริงๆนะครับซึ่งล่าสุดอัปเดตแบบสดๆร้อนๆขนาดลงเสียงอยู่นี้นะครับ มีการยืนยัน confirm ออกมา ว่ากองทัพอากาศของไทยได้ส่ง F สิบหก ไปทิ้งไข่ครับหกลูกที่พื้นที่ตำบลสรอแอม อำเภอจอมกระสานจังหวัดพระวิหารครับ เล่นเอาฝั่งเขมรเนี่ยแตกตื่นกันทั้งประเทศเลยครับเพราะว่าคราวนี้ไทยรุกหนักจริงๆเพราะรู้สันดานเขมรดีครับยิ่งใกล้วันประชุมเนี่ย ก็จะเร่งนะครับเอาพื้นที่คืนแต่ครั้งนี้ไทยรัดกุมเป็นอย่างมากเพราะว่าถ้าเราได้ติดตามสถานการณ์ตลอดทั้งวันที่ผ่านมาต้องบอกว่าฝั่งไทยของเรานะครับมีการเตรียมการเป็นอย่างดีไล่ตั้งแต่ช่วงที่ทหารไทยเนี่ยยิงกระสุนปืนใหญ่และก็กระสุนปืนคกชนิดส่องสว่างเหนือพื้นที่ชายแดนปอยเปตเพื่อเปิดวิสัยทัศน์ก่อนปฏิบัติการทางทหารต่อตำแหน่งที่ตั้งของทหารกัมพูชาในพื้นที่ ซึ่งเรื่องนี้นะครับทำเอาแตกตื่นกันทั้งปอยเปตเลยว่าโห ไทยมาหนักแล้วก็มาจริงนะครับมาอย่างเต็มที่เท่านั้นไม่พอครับคุณผู้ชมมันยังมีคลิปที่ทางฝั่งของเขมรเนี่ย มีการแชร์นะครับใน หน้าน้ำใกล้เกาะกงนะครับว่าเห็นกองทัพเรือนะครับเห็นเรือรบของไทยเนี่ยแล่นผ่านบริเวณเกาะกงอย่างต่อเนื่องมีเฮลิคอปเตอร์คือตอนนี้ไทยเรียกได้ว่านะครับเตรียมจบแบบ end game อ่ะนะคือเป็นการ ตอกโต้นะครับทางฝั่งของเขมรที่มีฮุนเซนอะนะครับบอกว่าจะสู้จนขาดใจนะครับแต่ไทยอะรัดกุมมากจัดหนักจัดเต็มแบบสุดๆตอนนี้เนี่ยเขมรสะอึกแล้วนะครับเพราะว่า อย่างที่บอกยุทธการเขมรอ่านไม่ยากนะครับใกล้วันประชุมก็จะเร่ง ตีโต้ตีคืนแต่ตียากจริงๆงวดนี้ไทยแบบรออยู่แล้วนะครับรอซัดให้หมอบรอซัดให้หนัก ล่าสุดเนี่ยยังมีข่าวใหญ่นะครับว่า ทางคณะรัฐมนตรีนะครับ ยังได้อนุมัติงบกลางตามที่กลาโหมเสนอคือขอรับเงินสนับสนุนงบประมาณเพิ่ม วงเงิน ห้าพันห้าสิบ ล้านบาทสำหรับภารกิจของกองทัพไทยกองทัพบกกองทัพเรือและกองทัพอากาศเพื่อสนับสนุนในการปฏิบัติภารกิจปกป้องอธิปไตยของไทย โดยรายละเอียดอยู่ในชั้นความลับนะครับแต่งบดังกล่าวเนี่ยนะครับจะนำมาจัดหาจัดซื้อยุทโธปกรณ์แล้วก็เสริมศักยภาพให้กำลังพลโดยไม่เปิดเผยรายละเอียดนะคือทุ่มงบกว่า ห้าพัน นะครับ ห้าพัน ล้านนะ ห้าพัน ล้านเพื่อจัดเขมรให้หมอบณจุดจุดนี้นะครับเท่านั้นไม่พอครับคุณผู้ชมล่าสุดเนี่ยยังมีกระแสข่าวสุดฮือฮาเพราะว่ามีรายงานอัปเดตออกมาว่าทางฝั่งของเกาหลีใต้เกาหลีใต้เนี่ยเป็นไม่กี่ชาตินะที่ เรา ปะทะกับเขมรแล้วก็ ออกมาทำข่าวอยู่ตลอดนะครับแล้วก็พูดถึง ท่าทีของประเทศไทยที่แข็งกร้าวและแข็งแกร่งไม่ยอมเขมรนะครับแล้วก็ผมว่าเกาหลีเป็นชาติที่รู้สันดานเขมรมากที่สุดชาติหนึ่งนะครับ ซึ่งมีรายงานออกมานะครับว่า วันนี้มันมีการพูดคุยกันระหว่างผู้บริหารฝั่งไทยแล้วก็ ฝั่งของเกาหลีใต้ซึ่งเกาหลีใต้หลักๆครั้งนี้นะครับที่มาพูดคุยเนี่ยเขามีการบริจาคนะครับเงินช่วยเหลืออุทกภัยภาคใต้นะครับ ประมาณอยู่ที่ ห้าแสน ดอลลาร์หรือประมาณ สิบห้า ล้านบาทนะครับผ่านโครงการความร่วมมือระหว่างไทยกับเกาหลีคือเป็นมหามิตรกันอยู่แล้วไทยกับเกาหลีเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดความแน่นแฟ้นแต่ผมชอบประเด็นนี้ประเด็นที่เขามีการแลกเปลี่ยน เกี่ยวกับสถานการณ์ระหว่างไทยกับเขมรนะครับ โดยฝั่งเกาหลีบอกว่าไทยอ่ะยึดมั่นแนวทางสันติบนพื้นฐานข้อเท็จจริงและเคารพกัน ยืนยันต่อประชาคมโลกว่าประเทศไทยอ่ะไม่เคยไม่เป็นและจะไม่เป็นฝ่ายเริ่มต้นใช้กำลังทางทหารต่อประเทศใด ด้านเกาหลีใต้เนี่ยแสดงความเข้าใจต่อจุดยืนของไทยและเชื่อมั่นว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะหารือร่วมกันจนนำไปสู่การแก้ปัญหาอย่างสันติเกาหลีนี่ชัดเจนมากนะคือ เรื่องอื่นอาจจะมีบ่นบ้างแต่เรื่องนี้ชัดมากว่าทางฝั่งเกาหลีนะครับยืนข้างไทยนะครับแล้วก็พร้อมสนับสนุนไทยในทุกรูปแบบเหมือนกันนะครับนี่คือสิ่งที่ทำให้ไทยเราอะนะครับยังคงมีความมั่นใจอะนะครับในสถานการณ์ที่ต้องบอกว่าวิกฤตของความเชื่อมั่นเกี่ยวกับข่าว เอ ไอ ข่าวปลอมมันกระจายไปทั่วโลกอะเนาะภาพที่ออกมากับภาพที่เราได้เห็นเนี่ยมันคนละเรื่องนะครับเราจะเห็นได้ชัดว่าโอ้โหฝั่งเขมรนี่ข่าวสแกมเมอร์มันเยอะจริงนะครับแล้วก็ถูกตีถูกเสนอให้น่าสงสารไปทั่วโลกอะแต่เอาเข้าจริงๆนะผมว่าการที่ไทยในครั้งนี้นะครับแสดงจุดยืนแข็งก้าวเนี่ยก็ทำให้ทางฝั่งของเขมรเองเนี่ยสะอึกและก็สั่นคลอนไม่แพ้กันเลยทีเดียวมาดูสรุปสถานการณ์นะครับชายแดนไทยเขมรล่าสุดกันหน่อยเนาะผมเล่าไปคร่าวๆแล้วนะครับว่า เอ่อเรื่องของการ โจมตีของไทยในครั้งนี้เนี่ยนะครับเรียกว่ายังคง โจมตีไปที่จุดยุทธศาสตร์ทางการทหารของเขมรอย่างต่อเนื่องแม้ว่าจะมีภาพของทหารเขมรเองที่ก็เริ่มมีการเกณฑ์เข้าสู่สมรภูมิล็อตใหม่นะครับแต่ก็มีรายงานออกมานะว่า ล็อตไหนมาก็เรียบหมดนะครับเพราะว่ามันก็มีภาพ ของกลุ่มทหารไทยนะที่ไล่เก็บแต้มนะครับเก็บ ทหารเขมรอย่างต่อเนื่องนะคือทหารฝั่งเขมรเนี่ยไม่มีรายงานนะว่าเป็นยังไง เจอกับสถานการณ์ไหนบ้างนะครับแตกต่างจากฝั่งไทยนะครับที่ยังคงเดินหน้านะครับปฏิบัติงานอย่างเต็มที่ณจุดจุดนี้เนี่ยนะครับหลายพื้นที่ยังปะทะกันเดือดนะแนวรบแดนชายแดนนะไม่ว่าจะเป็นอุบลศรีสะเกษสุรินทร์ยังคงเดือดนะครับ คือทหารไทยของเราอะนะครับตอบโต้เป็นจังหวะเน้นโจมตีเรื่องของยุทโธปกรณ์คือตัดกำลังทางเขมรคือฝั่งเขมรตอนนี้ มีอยู่สองทีเด็ดก็คือ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด กับปืนใหญ่และก็ปืนคกที่โจมตีฝั่งแนวหน้าไทยซึ่งอันเนี้ยก็เป็นอาวุธหนึ่งที่มันก็เป็นงานยืนยันนะว่าเขมรเองเนี่ยนะครับก็ก็สู้อะนะครับพอพอสู้เนี่ยไทยเราก็ทำการยกระดับอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งเมื่อเขมรแสดงอาการท่าทีแบบนี้แล้วเนี่ยยังไงไทยก็ไม่ยอมอย่างแน่นอนนอกจากนี้นะครับก็ยังมีข่าวรายงานใหญ่ออกมานะครับเมื่อล่าสุดนะครับ แม่ทัพกุ้ง พลโทบุญสินผลาดกลางนะครับได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นพลเอกบุญสิงห์ผาดกลางนะครับในตำแหน่งราชองครักษ์พิเศษนะครับโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับทรงกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานยศ ทหารชั้นนายพลเป็นกรณีพิเศษนะครับคือแม่ทัพกุ้งนี่ถือว่าเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งที่ ทำให้ทางฝั่งของเขมรเนี่ยนะครับเครียดได้เลยนะครับณปัจจุบันคือแค่แกไป ที่บริเวณปราสาทตาควายเนี่ยนะครับไปทำพิธีไปให้กำลังใจทหารเนี่ยนะครับก็เรียกขวัญกำลังใจได้ฝ่ายเขมรเองก็พอเห็นแม่ทัพกุ้งกลับมานี่ก็ตัดต่อภาพ เอ ไอ กันหน้าดูบอกโอ้ยนี่มาใช้ green screen ระดับผู้นำ ชั้นสูงของไทยไม่กล้ามาสนามรบหรอกนะครับแต่เอาจริงๆนะฝั่งเขมรตอนนี้นะครับผู้นำที่เป็นชั้นสูงเนี่ย เอาตรงไม่มีใครกล้าอยู่ในสนามรบที่แท้จริงหรอกส่วนใหญ่ก็จะส่ง บรรดา ทหารเกณฑ์เข้ามาในพื้นที่นะครับพอเห็นไทยแบบนี้เนี่ยเขมรเองก็รู้สึกข้องใจเหมือนกันว่าเอ้ยไอ้ผู้นำระดับสูงของเขมรมันหายไปไหนหมดมันไม่ค่อยออกมาสื่อเลยแต่กลับกันนะครับผู้นำระดับสูงของไทยนะครับอยู่ในพื้นที่ชายแดนอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ยึดคืนพื้นที่อธิปไตยคืนมาได้ตลอดนั่นเองนะครับถ้ามีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะนำมารายงานให้คุณผู้ชมได้ติดตามเหมือนเดิมนะครับกับสถานการณ์ไทยเขมรณปัจจุบัน